เดินออกกำลังกายมื้อนี้ก็สิเช้าค่ะทุกคน มาถึงหม้องนี้ก็ได้ยินเสียงค่ะ ยินเสียงเขาตัดไม้ อันนี้คือรถขนไอ้เครื่องตัดไม้มาน่ะ เห็นบ่น่ะ เออ เอาไปจั่งใดเนาะ เขาจะต้องตัดนั่นล่ะค่ะ ไปต้นไม้สองร้อยปีบ่เหลือแล้ว ให้เจิมยางเห็นสิบสี่ปีแล้ว ตอนนี้สิบสี่ปีก็หายไปกับพริบตาแล้วค่ะ มาตัดแล้วเรียบร้อย นึกว่าเขาถือว่าตัดฝั่งนี้ตัดอีกแล้วค่ะ เอาตัดไป ยายเจิมก็ทำยังไงได้ เราเดินไปเบิ่งเขาไกลๆจักหน่อยก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะต้นไม้สองร้อยปียายเจิมย่างเห็นซุมื้อ คุณนะบ่เหลือแล้วค่ะ เขามาตัดแล้วโอ้เขามาตัดอยู่พุ่น นี่ค่ะทุกคน เครื่องตัดต้นไม้อยู่ข้างในยายเจิมย่างไปบ่ได้แล้ว เพราะว่าคนตัดไม้ค่ะทุกคน ย่างเครื่องทางนี่ล่ะ โอ้นี่อันมีผู้บ่าวมาย่างนำค่ะ ผู้บ่าวฝรั่งสวีเดน ยามเช้ามาย่างผู้เดียวอั่นยังบ่ทันไปถึงถนน อันมาพ้อเพิ่นไอ้รถไอ้ตัดไม้เห็นไหมค่ะ ยามมื้อแลงก็มีผู้บ่าวมาย่างนำ ผู้บ่าวสวีเดนมาย่างนำมีแฮงค่ะ มาเบิ่งเบิ่งว่าเขาตัดไปฮอดใดล่ะค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะนั่นผู้บ่าวสวีเดนย่างนำหน้าแล้วยายเจิมก็มีอุปกรณ์นี่คือเก่า มื้อนี้ผู้บ่าวสวีเดนมาคุมเลยค่ะ เพราะว่าไอ้อันผู้บ่าวอันสวีเดนตัดไม้ซั่นเด้ค่ะทุกคน ตัดแล้วหรือยังบุนี่เช้านี้ยายเจิมก็ย่างมาผู้เดียว เห็นผู้บ่าวสวีเดนตัดไม้ผู้เดียวแล้วค่ะยายเจิมบ่ย้านดอกค่ะ เพราะยายเจิมอยู่นี่มานานแล้วไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งว่าเขาตัดฮอดใด เขารถมาจอดไว้นี่ค่ะทุกคน ตัดยังบ่ทันแล้วบ่คือใดบุ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ อุ้ย ทุกคนเขาบ่ได้ตัดเบิดค่ะ เขาแบบว่าตัดเป็นมะยอมมะแยมนั่นแหม โอ้ยายเจิมกะ เสียใจหมดเลยอ่ะ นึกว่าเขาจะตัดหมดแหม เพราะว่าต้นนั้นนี่ ต้นสนอันนี้ยายเจิมมักนั่นแหมค่ะทุกคน ไปไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ นั่นน่ะเขาตัดแบบว่าตัดไม่หมดค่ะ อืม เอายายเจิมจะได้ย่างจะได้เห็นวิวกว้างๆตัวเนาะที่นี่เนาะค่ะ มาเบิ่งยามมื้อแลงนะคะ นี่ค่ะเขาตัดแบ่งเป็นจั่งซี้เขาบ่ได้ตัดเบิด โอ้ยถนนเละไปหมดเลยค่ะ นี่เขาตัดจั่งซี้แล้วมื้ออื่นเขาจะมาเก็บกอง ต้นไม้หลายร้อยปี เจ้าก็โดนตัดแต่แล้ว แต่ก็ยังดีที่เขาไม่ตัดหมด เขาจงไว้ให้ยายเจิ้มเบิ่งอยู่ ยายเจิมแล้วคิดน้ำก้อนหินก้อนนี้ค่ะทุกคนก็ยังเหลืออยู่ค่ะ มื้ออื่นเขามาเก็บใหม่ที่ส้นบ่เนาะก้อนหินก้อนนี้เนาะอย่าส้นเด้อนะคะก้อนหินพระเอกเจ้าบ่ต้องมายืนเบิ่งดอกเจ้าบ่รู้เรื่องนำฉันดอกฉันเว้าอีหยังอะฉันเว้ากับก้อนหินเพราะว่าฉันเดินทุกวันฉันเห็นทุกวัน นี่ค่ะก้อนหินย่างออกกำลังกายกลับมากะโศกเศร้าเอาตัดต้นไม้มาทำอาหารอร่อยดีกว่า ไม่ใช่อาหารค่ะทำแยมค่ะ แยมบลูเบอรี่ที่เก็บมาแหละค่ะเดี๋ยวก็จะมาต้ม ต้มสักประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลทำแยมก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะ แยมบลูเบอรี่ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ใส่น้ำตาลทำแยมลงไปแล้วค่ะ แล้วก็จะไปใส่ขวดแก้วเอาไว้กินกับขนมปังค่ะ ขนมปังท่าแยมบลูเบอรี่เนาะค่ะแซ่บๆทำง่ายๆค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะบลูเบอรี่แยมบลูเบอรี่เอาไปกินกับขนมปังค่ะวันนี้สิกินขนมปังปิ้งค่ะ ขนมปังปิ้งใส่บลูเบอรี่ที่เฮ็ดนั่นแหละค่ะปังปิ้งนะคะ นี่ค่ะขนมปังปิ้ง ออกมาจากนี้แล้วก็มาใส่เนยค่ะ ก็คือมาดาลีนนั่นแหละค่ะผักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยตามตามใจชอบนะคะโอ้ถือแขนเสียด้วยเสียชุดงามเหมือนคุณยาคุณยาให้นะเสียงามคุณย่าให้นะคะใส่ชุดงามนะคะวันนี้มาทำอาหารเช้าให้ทุกคนกินหลังจากที่ไปเอ่ออะไรนะไปเห็นเขาตัดต้นไม้ซึมเศร้าแล้วอะมาทำมาแยมค่ะ เอาคือเหนียวแท้ ไปเจิมใจอันนั้นต้มนานโพดบ่ อือหือสงสัยต้มนานเกินไปนะเนี่ย แยมก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ เอา เอาหาซ้อนก่อนเอาซ้อนอันนี้ดอก
Snus.
เฮ้ยพระเอกว่าสนุดว่าสั้น มันบ่แม่นสนุด มันแยมบลูเบอร์รี่ฉัน
Du hör på maskinerna tysta nu.
อืม เอาค่ะทุกคนไปไปนั่งกินน้ำยายเจิมแซ่บๆ มื้อนี้อาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าอะไร ขนมปังปิ้งที่ทำนั้นล่ะ กับแยมบลูเบอร์รี่ทำเอง อันนั้นก็น้ำชาใส่นมค่ะ วันนี้ก็ใช้ไมค์นะคะ เสียงดังฟังชัดตอนเช้า ไปเดินออกกำลังกายแล้วก็ไปเห็นเขาตัดไม้ยามมื้อแลงก็พระเอกก็ไปด้วยคลิปนี้ก็จะรวมกันไปไอ้เจิมก็มาทานอาหารเช้าให้ดูคุยกันด้วยค่ะ
Nej.
Can give me a
Åh, min arm.
เห็นพระเอกหน่อยหนึ่งค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน Good morning everyone. Good morning อะไรหุบปะ คุณได้ได้เห็นตายพระเอกนิดๆหน่อยๆมื้อนี้ก็ไปเบิ่งเขาตัดไม้ซึมเศร้าก็บ่เป็นหยังทำแยมกินแซ่บๆมาค่ะมากินแซ่บๆนำกัน มื้อนี้บ่ต้องทาดอกลิปสติกอิหยังก็ซ่าง ปากก็เป็นจั่งซี้ถ้าบ่ได้ทาลิปปากมันก็ซีดๆเนาะค่ะ มาค่ะมากินนำกัน อืม กระดาษทิชชู่บ่ได้เอามา เอก อันนี้ แองจะกิน เสฟาน คำฮิต มานี่ May can you give me a uh
Ja, vad ska jag göra nu?
then Snälla. Pepper. <laughs> เฮ้ย Pepper for ใส่ตัวนี้ก็บ่ได้เนาะ เอ๊ะฉันอันเฮ็ดอีหยังวะนะทำไมฉันต้องทำวะนะ อืม คุณใส่นิดๆหน่อยๆก็บ่ได้ ใส่ไม้ได้หูบ่ Tack så mycket ขอบคุณค่ะ ใส่ตัวนี้ก็ใส่ฉันเฮ็ดหยังพะนะ เว้ย จะแม่นเนาะก็ลืมเนาะ อืม บ่ปากบ่เว้า ซื้ออันนี้มาให้ยายเจิม เห็ดค่ะทุกคนจะตียายเจิมไปเก็บมาล่ะเห็ดคันตะเลนเห็ดเหลืองมันปูนล่ะ ยายเจิมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วว่าสิเอาหมกใส่ ปลาแซลมอนไหมค่ะแต่ยังบ่ได้เฮ็ดเราก็เลยยกมาให้ถ่ายคลิปนำมานะพี่เอก เจ้าก็ได้มีอัน ไอ้มุกตลกมาอีกเนาะ อืมบอกเอาให้กระดาษทิชชู่ให้ก็ว่ากระจม บ่ตัดต่อเด้อสิบอกให้เอาลงไปเด้อเด้ที่จะบอกภาษาสวีเดนแม่เจ้าก็ฟังรู้เรื่องอีก อืม ยายเจี๊ยบลืมว่าใส่ไมค์ค่ะทุกคน เว้าเสียงดังขนาดเลย อย่าตกใจด้วยค่ะเอาสโกตโชคดีค่ะพีซ น้ำสา Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้า Have an, a nice day everyone เหมือนได้มื้อนี้ได้มาเว้า ภาษาสวีเดนภาษาอังกฤษภาษาไทยอยู่ด้วยค่ะทุกคน รวมด้วยภาษาอีสาน original ที่ยายเจิ้มเติบโตมาเพราะว่าพ่อแม่พูดภาษาอีสาน อือหือ ดื่มน้ำชาคือหูบแต่นี่แหละค่ะคนจีนก็ดื่มน้ำชาให้จังซี่แหละค่ะ อืมยายเจี๊ยบก็ไม่เข้าใจว่าเขาดื่มน้ำชาทำไมเขาต้องเสียงดัง ยายเจิมจะบ่ค่อยกินขนมปังกับบูกระแยมแบบนี้ เพราะว่ามัน มันเป็นน้ำตาลค่ะทุกคน นานๆทีได้กินให้ทุกคนดูทำคลิปไปด้วยนะคะ อาหารเช้าของยายเจิมประจำตอนเช้าทุกวัน ก็จะมีอะไรนะข้าวโอ๊กค่ะ ยายเจิมทานข้าวโอ๊ก ทานข้าวโอ๊ก ทุกวันตอนเช้าค่ะ แล้วบางบางวันก็จะต้มไข่ จะต้มไข่เอ่อ ที่ไม่สุกนั่นนะคะ นั่นแหละ กินแต่ไม่ได้กินบ่อย ต้มไข่นะคะ ก็จะกินข้าวโอ๊ก ตอนเช้าไม่กิน กินมังสวิรัติค่ะ จะไม่กินเนื้อตอนเช้า นั่นล่ะบอกให้ฟัง เอาทุกคนแค่นี้ละยายเจิมก็มากินโชว์แค่นี้นะคะ คลิปก็จะเอาร่วมกันไปคือเก่าอันที่ว่าเพิ่นตัดไม้แล้วก็พระเอกย่างยามมื้อแลง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิมด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello. Hope you have a lovely day today all day. Bye bye. See you next video. Hello hello.